ห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทย บายครูหมิว รู้จักคำนำเรื่อง บทที่ 12 ชาติของเรา สำหรับวันนี้ครูหมิวก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับบทสุดท้ายของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือบทที่ 12 ชาติของเรา ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อเรื่องนั้น เรามาเรียนรู้รู้จักคำนำเรื่องกันก่อนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย บทที่ 12 ชาติของเรา รู้จักคำนำเรื่อง พื้น พออือนอพื้นไม่โทพื้น รอย รออยอรอย เรียง รอเอียงอเรียง ทับ ทออะบอทับ เส้น สอเอนอเสนไม่โทเส้น ผลัก ผอลออะกอผลัก สร้าง สอรออางอสางไม่โทสร้าง คำนี้เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะเด็กๆ แผ่นดิน ผอแอนอแผ่นไม่เอกแผ่น ดออินอดิน แผ่นดิน สู้รบ สออูสูไม่โทสู้ รอโอบอรบ สู้รบ นักรบ นออะกอนัก รอโอบอรบ นักรบ กระดาษ กรออะกระ ดออาสอดาด กระดาษ สี่เหลี่ยม สออีสีไม้เอกสี่ หอลอเอียมอเหลี่ยมไม้เอกเหลี่ยม สี่เหลี่ยม โบราณ บอโอโบ รออานอราน โบราณ ปัญหา ปออะยอปัน หออาหา ปัญหา ทาส ทออาสอทาส ข้าศึก ขออาขาไม้โทข้า สออึกอศึก ข้าศึก ดินแดน ดออินอดิน ดอแอนอแดน ดินแดน กล้าหาญ กอลออากลาไม้โทกล้า หออายอหาญ กล้าหาญ ความคิด คอวออามอความ คออิดอคิด ความคิด ปรากฏ ปรอาปรากอโอตอกด ปรากฏ สมัย สออะสะ หอมออะยอไหม สมัย กษัตริย์ กิจกรรม ระมัดระวัง เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ แค่ได้ฟังรู้จักคำนำเรื่อง เราก็อยากเรียนรู้เรื่องราวในบทนี้แล้วใช่ไหมล่ะคะ หลังจากที่นักเรียนฝึกอ่านตามครูหมิวแล้ว ก็นำคำศัพท์มาคัดลายมือลงในสมุดให้สวยงาม ก่อนจะเลือกคำศัพท์ 10 คำมาอ่านออกเสียงให้เพื่อนๆและคุณครูได้ฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอบคุณเด็กๆทุกคนที่ตั้งใจเรียน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ